สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวจากช่อง Ford โปรดี byแจ็คครับผม วันนี้เรามาพบกับเจ้า Ford Everest Titanium Sport 2.0 ลิตร 180 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร เกียร์ 4 สปีดออโต้นะครับผม วันนี้เราจะมาหั่นราคาครับผมจาก 1,429,000 บาท เหลือเพียง 1,299,000 บาท เพียงวันนี้ดาวน์ 25%รับดอกเบี้ย 0% 72 งวด พร้อมประกันภัยชั้น 1 และก็รถเหลือจำนวนจำกัดนะครับ เหลือน้อยแล้วนะครับ กันชนหน้ากระจังหน้า อักษรอะคริลิกสีดำเงาแก้มข้าง กระจกมองข้าง มือจับด้านข้าง ราวหลังคาสีดำเงา กันชนท้าย คาดเอวท้าย สีดำเงา ฝาท้ายแฮนด์ฟรี เบาะแถวสามพับได้เรียบราบ เบาะพับได้100 องศา เบาะเลื่อนหน้าหลัง เบาะหนังที่เท้าแขน คอนโซล พวงมาลัย ออกแบบด้วยทรงสปอร์ต เย็บด้วยด้ายน้ำเงิน